สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง luxurygn นะคะ คือด้วยที่น้ำอายุมากขึ้นนะคะ การที่น้ำใช้ skincare เพียงอย่างหนึ่งหรือสองอย่างบางทีอาจจะยังไม่เพียงพอ ก็เลยไปเจอตัวนู้นตัวนี้มาก็ทำการทดลองใช่ไหมทีนี้เนี่ยมันมีอยู่ตัวหนึ่งที่ต้องบอกก่อนว่าไม่มีสปอนเซอร์นะคะ มันมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันเหมาะกับผิวหน้าของน้ำมากด้วยน้ำคือน้ำผิวหน้าแพ้ง่ายใช่ไหมคะ ใช้อะไรก็ต้องดูให้ดีก่อน วันนี้ที่น้ำจะมารีวิวนะคะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ ชื่อว่า plantnery yuzu Orange Vit C Ferment Essence ก็จะเป็นน้ำตบสูตรเข้มข้นจากส้มยูสุนั่นเอง ก่อนหน้านี้นะคะ คือน้ำมาเคยรีวิวไปแล้วเป็นตัว cleansing นะคะ ทีนี้ก็เข้าไปดูในแอป Shopee อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะหาอะไรที่มาบำรุงผิวหน้าเพิ่ม ทีนี้ก็ไปเจอเจ้า Plantnery เนี่ยแหละ น้ำก็เลยเข้าไปดูรายละเอียดว่ามันเป็นยังไงเหมาะกับผิวหน้าเราไหม ก็เลยตัดสินใจซื้อมานะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยพอคือน้ำมาตั้งใจว่าถ้ามันดีอ่ะน้ำจะมาพูดให้ให้คือมารีวิวให้ดูกันว่ามันดีจริง หรือว่ามันดียังไงอะไรอย่างเงี้ย สรุปน้ำทำการทดลองใช้ไปเจ็ดวันนะ คือน้ำบอกตั้งแต่ตรงต้นคลิปเลยแล้วกันว่าน้ำทดลองนะคะ ก็คือตอนเช้านะคะ น้ำจะใช้เจ้า essence ตัวนี้นะคะ หรือว่าน้ำตบของ Plantnery เนี่ย คือใช้ตอนเช้าแค่ตัวเดียวนะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนน้ำก็จะใช้ตัวนี้อ่าแล้วก็ตามด้วย sleeping mask นะคะ ด้วยก่อนหน้านี้ที่ไปใช้น้ำตบอีกยี่ห้อหนึ่งซึ่งก็ทำแบบนี้นั่นแหละ แต่ว่าผิวหน้ามันแห้ง คือมันไม่โอเค น้ำก็เลยลองเปลี่ยนมา ลองใช้ Plantnery ดู อ่ะ ไปดูกันว่าทำการทดลองนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เดี๋ยวน้ำมาสรุปให้ดูให้ฟังกันท้ายคลิปค่ะ
Plantnery Yuzu Orange Vit C Ferment Essence นะคะ หรือน้ำตบวิตามินซีสูตรเข้มข้นจากส้มยูสุนั่นเองนะ เขาเป็นนวัตกรรม micro ferment หรือเอกสิทธิ์เฉพาะของแบรนด์เลยนะคะ แล้วก็เป็นโมเลกุลขนาดเล็กที่สามารถซึมเข้าสู่ผิวชั้นลึกได้ถึง สาม ชั้นนะคะ เรียกว่าดีกว่าน้ำตบทั่วไปค่ะ และยังกระตุ้นการสร้างชั้นผิวได้ดียิ่งขึ้น ทำให้ผิวอุ้มน้ำนะคะ มีความชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ผิวดูแน่นนะคะ อิ่มฟูขึ้น และที่สำคัญยังช่วยลดรอยดำรอยแดงบนใบหน้าของเรา และยังช่วยปรับผิวให้สว่างกระจ่างใสขึ้นด้วย และที่สำคัญจากที่น้ำได้ลองใช้นะคะ คือผิวหน้าน้ำเนี่ยดูอิ่มน้ำมากขึ้น ผิวหน้าแบบดูแน่นดูฟูมากขึ้น อันนี้คือ happy มากๆเลย แล้วก็เขายังช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวจากแสงแดดได้ด้วยนะคะทำให้ลดการสูญเสียน้ำของผิวด้วยค่ะ
วันนี้วันที่หกแล้วนะคะ กับการใช้ plantnery yuzu Orange Vit C ตัวนี้ อ่า ใช้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ นี่นะเราก็ทาไปแบบนี้ แล้วก็เว้นรอบดวงตาแค่นั้นนะคะ คอด้วย เดี๋ยวเรามาดูวันที่เจ็ดกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันท้ายคลิปค่ะ วันนี้วันที่เจ็ดแล้วนะคะ จากการทดลองใช้ plantnery yuzu Orange Vit C ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำจะเทให้ดูอีกทีนะ เขาก็จะเป็นน้ำสีขาวๆแบบนี้นะ เห็นไหมกล้องมันชอบโฟกัสหน้าน้ำอ่ะ นี่จะเป็นแบบนี้แล้วก็ จะมีกลิ่นส้มนะคะ หอมกลิ่นส้มมาก แล้วตอนนี้ที่น้ำใช้เนี่ยก็จะเป็นช่วงสายๆหน่อยนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็ทาเจ้าตัวนี้ลงไป คือต้องบอกก่อนนะว่าระหว่างที่น้ำ test เจ็ดวันนะคะ ก็คือตอนเช้าเนี่ยก็จะลงเจ้า plantnery ตัวนี้ตัวเดียวเลย แล้วก็กลางคืนเนี่ยจะใช้ตัวนี้เสร็จแล้วก็จะใช้ sleeping mask ตามนะ จะทำอย่างเงี้ยทุกวันครบเจ็ดวันเลยนะคะ ก็จะเดี๋ยวให้ดูนะคะใบหน้าผิวหน้าของน้ำนะ นี่แหละค่ะ จากที่น้ำทำการทดลองนะคะ เจ็ด วันกับ plantnery yuzu Orange Vit C นะคะ ก็ผลลัพธ์นะก็คือผิวหน้ากระจ่างใสขึ้นนะคะ เหมือนกับคือทุกอย่างอ่ะมันต้องใช้เวลานะคะ ในการที่จะบำรุงผิวหน้า แต่ทีนี้เนี่ยพวกรอยแดงรอยด่างดำเนี่ยมันดูจางลงจริง แล้วก็แต่งหน้าง่ายขึ้น คืออย่างที่บอกไปตอนเช้าน้ำใช้เจ้า plantnery ใช่ไหมคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยใช้เสร็จก็ลงรองพื้นหรือลงแป้งอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่เป็นคราบเรียกว่าไม่เสียเวลาในการแต่งหน้านะ บางคือน้ำเคยใช้อะคือเคยมีประสบการณ์น้ำเชื่อว่าคนที่เคยเจอแบบน้ำเนี่ยจะเซ็งมากๆ เวลาที่เราลงครีมหรือลงอ่า essence อะไรต่างๆไปเนี่ยบางทีมันเป็นคราบนะลงรองพื้นตามเป็นคราบก็จะต้องเสียเวลาที่จะต้องเช็ดออกแล้วก็แต่งหน้าใหม่คือมัน fail ใช่ไหมเสร็จแล้วนะคะกลางคืนน้ำก็จะใช้เจ้า plantnery ตัวนี้ แล้วตามด้วย sleeping mask นะคะ ก็จะได้ผิวหน้าที่เขาเรียกว่าผิวอิ่มน้ำมากๆ เหมือนกับที่ทางแบรนด์เขาบอกไว้ว่าลดรอยแดงรอยด่างดำอ่าตรงนี้คือปกติเนี่ยมันจะมีรอยช้ำรอยช้ำก่อนหน้านี้จะมีรอยช้ำจากการที่น้ำฉีดไขมันใช่ไหมก็จะเป็นรอยช้ำแล้วก็รอยด่างดำที่เกิดจากการเลเซอร์สิวหินเมื่อหลายคลิปที่แล้วเลยอ่ะที่น้ำทำไว้มันก็จะมีรอยอยู่เยอะเลยแล้วทีนี้เนี่ยมันเหมือนมันเหมือนนะคะที่จะจางลงด้วยนะคะ แต่ว่าทุกอย่างก็ต้องใช้เวลาแต่สรุปว่าน้ำชอบมากๆสำหรับตัวนี้นะแล้วก็ผิวอิ่มน้ำมากขึ้นเรียกว่าผิวสุขภาพดีมากขึ้นค่ะ แล้วก็ราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาท คือดูขวดดิ ขวดใหญ่มากอ่ะสองร้อยเก้าสิบบาทนี่คือใช้ได้แบบเป็นเดือนอ่ะ เรียกว่าคุ้มสุดๆเลยนะคะ แล้วทีนี้มาในส่วนของกลิ่นกลิ่นนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นส้มยูสุเลย อารมณ์เหมือนกับที่น้ำเคยรีวิวตัว cleansing ไปก็จะเป็นกลิ่นส้มยูสุนะ คือน้ำเคยใช้เจ้า cleansing ไปกับตัวนี้ จากที่น้ำลองใช้เนี่ยคือกลิ่นเดียวกันเลยคือหอมมากๆนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าทาแล้วมันกลิ่นมันรบกวนจมูกอะ่ะ บางคนอาจจะไม่ชอบเวลาที่เรา ทา skincare หรือใช้ลิปสติกอะไรที่มันแรงๆกลิ่นแรงๆมันรู้สึกว่ามันรบกวนจมูกกลิ่นเอ่อมันรบกวนจมูกการหายใจของเราใช่ไหมแต่ทีนี้สำหรับเจ้าส้มยูสุเนี่ย คือเทไปปุ๊บทาเนี่ยคือสบายหน้ามากๆค่ะ และ Plantnery Yuzu Orange Vit C ตัวนี้นะคะ หรือน้ำตบสูตรเข้มข้นจากส้มยูสุนั่นเองนะเขาก็จะไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีน้ำหอมซึ่งเหมาะมากๆสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย อันนี้สำหรับตัวน้ำเองเนี่ยที่น้ำเป็นคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยน้ำก็ก่อนที่น้ำจะทดลองใช้ เจ็ด วันใช่ไหมคะ เวลาที่เราจะ test อ่า skincare หรืออะไรที่มาบำรุงผิวหน้าของเราเนี่ยน้ำก็จะ test ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้น้ำก็ทดลอง test ไปวันหนึ่งก่อนแล้วสรุปว่าไม่มีผื่นไม่มีอะไรเลยนะ จากนั้นก็ทำการทดลอง เจ็ด วันค่ะ แล้วก็ผิวหน้าออกมานะคะ คือผิวเนี่ยดูอิ่มน้ำมากขึ้นนะ คือด้วยอายุเยอะอะอะไรที่ดีเราก็อยากใช้แบบเพื่อมาบำรุงผิวหน้า โอเค วันนี้น้ำไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะบอกว่าถ้าใครอยากตามรอยนะ เดี๋ยวน้ำจะใส่ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ว่าน้ำซื้อใน Shopee คือเดี๋ยวไปหาลิงก์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาแปะไว้ให้นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ดูคลิปวิดีโอนี้กันจนจบหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสาวๆหนุ่มๆ หรือคนที่อยากมีสุขภาพผิวหน้าที่ดีนะคะ วันนี้น้ำลาไปก่อนแล้วก็ไว้ดูกันว่าคลิปหน้าน้ำมีอะไรมาพูดถึงนะอ่ะลืมบอกอย่างหนึ่งคือวิดีโอสั้นนะคะ หรือวิดีโอ short ต่างๆ ที่น้ำจะอัปเดตน้องแมวเรื่อยๆนะ ลองเข้าไปดูกันนะคะ น่ารักมากๆนะสำหรับทาสแมวอย่างเรา วันนี้น้ำลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ